สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมทองม้วนรสทุเรียนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ส่วนผสมของเราก็จะมี น้ำตาลปี๊บนะคะ เราจะผสมในส่วนผสมของน้ำ น้ำก่อนนะคะ ส่วนผสมที่เป็นน้ำก่อนเนาะ เราจะใส่น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ น้ำตาลทรายนะคะ วันนี้เราเราจะใส่เป็นน้ำตาล น้ำอ้อยแทนนะคะ สีเขาจะได้สวยๆเนาะ น้ำตาลปี๊บก็ประมาณหนึ่งถ้วย น้ำตาลทรายหนึ่งถ้วยประมาณนี้นะคะ คือเราจะกะปริมาณเอาเนาะ แล้วเราก็จะใส่น้ำตาล วานิลาด้วยนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่เกลือครึ่งช้อนชา น้ำกะทิหนึ่งกล่องนะคะ แล้วเราจะปั่นส่วนผสมให้ให้เข้ากันนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันเนาะ แล้วเราก็จะใส่ไข่สองฟอง เราจะใส่ทุเรียนลงไปด้วยนะคะ ใส่ทุเรียนลงไปปั่นด้วยเนาะ เขาจะได้มีกลิ่นทุเรียนนะคะ เพราะวันนี้เราจะทำ ขนมทองม้วนรสทุเรียนนะคะ ส่วนผสมที่เป็นน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาเตรียมแป้งนะคะ เราจะใส่แป้ง แป้งมันนะคะ สามถ้วย สามถ้วยตวง แล้วก็ แป้งเค้กนะคะ สามช้อนโต๊ะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้า สามช้อนโต๊ะ แล้วก็คนส่วนผสมของแป้งให้เข้ากันดีนะคะ แล้วจากนั้นเราก็จะเทน้ำที่เราผสม เนี่ยค่ะ เทน้ำกะทิที่เราผสมน้ำตาลใส่ ส่วนผสมต่างๆเข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็จะเทผสมลงไปในแป้ง แล้วก็คนให้เขา เขาเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ คือ คือมันหนืดไปนะคะ เราจะใส่เติมน้ำปูนใสลงไป เติมน้ำปูนใสลงไปสักประมาณ หนึ่งถ้วยก่อนนะคะ แล้วก็จะดู ดู ดูแป้งเรา คือไม่ให้มันแบบ หนืดมาก แล้วก็ไม่ให้มัน มันเหลวมากนะคะ ก็คือเราจะกะประมาณ ถ้าไม่พอเราก็เติมใหม่ได้นะคะ แป้งเราก็จะประมาณนี้นะคะ หนืดๆ คือจะไม่เหลวมาก จากนั้นเราพักแป้งไว้ครึ่งชั่วโมง แล้วเราก็เติมงา งาดำงาขาวนะคะ ลงไปแล้วเราก็ จะมาใส่พิมพ์ได้เลยนะคะ แต่ว่า พิมพ์เราจะ ตั้งไฟให้ร้อนแล้วเราจะทาน้ำมันนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งติดพิมพ์นะคะ แล้วเราก็จะใส่แป้งลงไป ไฟก็ ไฟกลางนะคะ ไฟกลาง อ่อนลงมานิดนิดนึงนะคะ คือไม่ต้องแรงมากเดี๋ยวเขาจะไหม้นะคะ คือเราก็ลอง ลอง ลองกะดูก่อนนะคะ แรกๆก็แผ่นแรกจะไหม้นะคะ แล้วก็ทิ้งไป คือเราจะกะ เรายังกะไฟไม่ได้นะคะ เราก็ต้อง ต้องลองทำดูอะค่ะ อืม ลองปรับไปนะคะ เราก็จะทำเป็นม้วนหรือว่าทำเป็นแผ่นก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเนาะ หรือว่าจะพับก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลย อันนี้เราจะทำแบบม้วน ม้วนแบบนี้นะคะ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าแป้ง แป้งจะหมดนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ